สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ One Punch Man The Strongest นะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาลอง combo ชำนาญบดขยี้กัน ด้วยการแปะชำนาญบดขยี้ของ Atomic ยู อาร์ แล้วก็ระเบิดชำนาญบดขยี้ด้วยเมลสกาด ยู อาร์ กัน นะไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มานานแล้ว ขอซะหน่อยหาตังค์ <laughs> ซึ่งเราจะลองกันในโหมด สอง โหมด นี่มีบอสกิลตรงนี้ ตรงนี้เลย โอ้โห เลือดเหลือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะทันไหมเนี่ย แล้วก็อีกที่หนึ่งลองดูหอมปากหอมคอ ตรงนี้เลยศึกดวลเกียรติยศ อันดับแรกเลยอุปกรณ์ที่ผมจะใช้เนี่ยมันก็จะมีไม่ค่อยเยอะมาก มันจะมีแค่ประมาณนี้ สี่ดาวเหลือง สี่ดาวม่วง ส่วนทักษะคือใกล้เต็มแล้วเหลืออีกนิดหน่อยจิปาถะ แต่ของตรงนี้ทักษะมันจะมีแค่สองอันที่ผมใส่ให้อะตอมิก ส่วนอุปกรณ์เริ่มจากการ์ดพิเศษก่อนตามที่เห็นเลย ส่วนอุปกรณ์นี่ใช้เสื้อเกราะไซเบอร์ หกดาวเหลือง ส่วนดาวม่วงยังไม่เต็มนะครับ แต่ level up เต็มแล้ว แล้วก็การ์ด buff สีแดง สาม อัน นี่มี สอง ดาวม่วงอันนึง แล้วก็ หนึ่ง ดาวม่วงข้างล่างอันนึงนะครับ แล้วก็พิเศษตรงนี้นะครับ พวก Mastery Trial เนี่ยฮีโร่พิเศษผมอยู่ขั้น ห้า แล้ว ส่วนสายพิเศษผมอยู่ขั้น แปด แล้วก็ระดับพิเศษเนี่ยยังอยู่ขั้น หนึ่ง อยู่ เพราะว่ามันต้องใช้เศษแดงนะครับ เก็บเอาไว้สะสมไว้ก่อน พลังลบโดยรวมก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านสำหรับอะตอมิก ส่วนเมลสกาดก็อย่างที่เห็นนะครับ เบานิดนึง พวกการ์ด พวกอุปกรณ์อะไรก็จะอย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้ ดาวอะไรไม่ได้เวอร์วังมากนะครับ แล้วก็การ์ด buff มีสีแดงอันเดียวเองคืออันนี้เออ นอกนั้นก็เนี่ย <laughs> มีป้องกันด้วย <laughs> โบนัสป้องกัน <laughs> แต่ตัวเมลเราจะโฟกัสที่ passive กัน เพราะว่ามีระเบิดชำนาญบดขยี้ทำ damage ได้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นอะไรที่เราต้องอัพผ่าน ห้า ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วงนะครับ ดังนั้นเมลสกาดเราไม่ได้เน้นมาก เราเน้นที่อะตอมิกพอ โอเค มาเริ่มกันเลย ตอนนี้นะครับบอสเพิ่ม damage สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี buff พิเศษตรงนี้สายพลังแฮสร้าง damage ให้บอสสูงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้จะมีผลกับ passive หรือเปล่านะ เอาเป็นว่าลองดูกัน ส่วนทีมที่ใช้ อ่ะลืมทีมที่ใช้เราจะประมาณนี้เลย ก็คือว่าเอาคิง เมลสกาด อะตอมิก เอาไว้ เอาไว้แถวหน้าน่าจะได้ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ไปเริ่ม โอเค เริ่มมาโซนิกเนี่ยจะเป็นฝ่ายเปิดก่อน อันนี้คือทีมตัวเองนะ แต่ให้โบลอสแก อ่ะ อะตอมิกได้เปิดก่อนเนื่องจาก passive ไล ulti นะครับ แปะชำนาญบดขยี้หนึ่งที นี่ แล้วก็โดนสวนด้วยโบรอส จากนั้นไล่โจมตีจากการ์ดกลยุทธ์ อันนี้ผมลืมโชว์ เราใส่การ์ดกลยุทธ์ให้ทีมฮีโร่ด้วยนะครับ ดังนั้นทีมฮีโร่ ตัวฮีโร่ทุกตัวจะไล่ ulti จากนั้นโซนิกค่อยเปิด หนึ่งที สิบแปด ล้าน น่าจะ สิบแปด ล้านมั้ง ผมก็ดูไม่ทัน นี่ไล่โจมตีครั้งที่สามนะครับ ติดบทขยี้ครบสามครั้งแล้ว แล้วก็ อืม อันนี้คือไม่ติดแล้วนะครับ เพราะว่าเราติดไปครบสามมัน maximum แล้ว มาดูระเบิดกัน ปั๊ม เท่าไหร่เนี่ย เมื่อกี้ดูไม่ทันเลย <laughs> อ่ะไม่เป็นไร เสียดายอยู่ ติดบทขยี้ไปสามแล้ว เกินมาหนึ่งจากเมลสกาด แต่ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ยังพอได้อยู่ เมลสกาด ulti หนึ่งทีติดบทขยี้ damage หกสิบแปดล้านอะตอมิกไล่ ulti อือหือ ร้อยล้านหนึ่งตัวใช่ไหมร้อยล้าน ผมก็ดูไม่ทันแล้วเลขมันเฟ้อเกิน ถ้ามีตัวลูกน้ำหน่อยมันก็โอเค อ้าวจบ turn แรกแล้วไวมาก ติดครั้งที่สาม ระเบิดไหม ยังยังนี่ติดครั้งที่สี่แต่ว่าโอ้โหเสียดายอยู่นะ มัน มันไม่ได้แล้ว <laughs> มัน maximum สามครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใคร action ต่อปุ๊บก็ระเบิดปั๊บเลย อันนั้นไงระเบิดไปแล้ว เอาดูสักเนี่ยสองรอบพอเนอะอ่ะไล่ ulti หนึ่งครั้งหนึ่ง stack แล้วก็ stack ที่สอง อืมเมื่อกี้เห็นแวบๆ damage บทขยี้สิบเอ็ดล้านมั้งนะครับ เยอะอยู่เยอะอยู่ ต่อไป เมลสกาดยังยังซุยริวก่อน อ่ะซุยริวต่อยสองที บทขยี้สอง stack อืม ร้อยห้าสิบหกล้านเอาเรื่องอยู่ stack ที่สาม ทำระเบิดอือหือ ติดอีกทีนึง อืม stack ซ้ำเท่ากับว่าหนึ่ง turn เราระเบิดได้สองทีนะครับเนี่ย ผมอยากรู้เลยถ้ามีแฟลช ยู อาร์ จะเป็นยังไง โอเคผมขออนุญาตข้ามเลย มาดูกันว่าใครทำ damage ได้เท่าไหร่ damage ทั้งหมดนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะ เอ่อน่าจะร้อยล้านมั้งนะครับมาดูรายละเอียดกัน นี่ เมลสกาดทำ damage ได้มากที่สุดเลยนะครับทั้งนั้นที่ stat ที่ up น้อยมาก ในขณะที่เราทุ่มไปกับอะตอมิกอีกตัวมันใครวะอ๋อคิง ยู อาร์ <laughs> เท่ากับเนี่ยเออเมลสกาดทำไป สี่พันสามร้อย ล้าน ในขณะที่อะตอมทำได้แค่ครึ่งเดียวเองนะครับเนี่ย damage รวมทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านอืมเอาเรื่องอ่ะผมขอลองอะไรหน่อยคราวนี้ผมเอาเมลสกาดออกบ้าง เอาใครดี น้องน้องทัดดีไหม เอาน้อนเข้ามาแล้วกันเราจะดูกันว่าถ้าเกิดว่ามีแค่อะตอมิกตัวเดียวเนี่ยทำ damage ได้เท่าไหร่ damage หายไปเท่าไหร่นะครับอันนี้ข้ามเลย อือหือเมื่อกี้มันหมื่นสามพันล้านใช่ไหมอันนี้หนึ่งหมื่นหกพันป่ะ อ้าวสรุปน้องทัดอยู่ damage มากกว่าวะ <laughs> อะตอมิกทำ damage ได้ สี่พัน ล้านนะครับสรุปมันดีไหมเนี่ยเอาเมลสกาดมา ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูกันนะครับ รอบเอ่อแฟลต ยู อาร์ มา มาดูกันว่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไง มาขอทีนึง โอ้โห คราวนี้เราเจอทีมกระบองเหล็ก มาดูกัน ผมอยากเห็นระเบิดปรมาณูจากชำนาญบทขยี้ ทีมชำนาญ damage bonus ปะทะทีมชำนาญ damage บทขยี้ ใครเปิด เราเปิด ไล่ ulti ก่อนเปิด อืม เปิดก่อนได้เปรียบ ติดชำนาญห้าตัว จากนั้นโซนิกเปิด ได้ ulti หนึ่งที จากนั้น passive ไล่ ulti ได้แปะชำนาญอีกทีนึง โอ้โห passive โอ้โห แฟดเขาแตกไปก่อน อ้าว โกเกสึเขาก็ไป สวยสิ อืม ชั้นที่สองกระบองกับเมทัลโดน ทีนี้เราก็ได้เปิด ulti แปะชำนาญบทขยี้รอบสามถูกไหม แปะจากการไล่ ulti อ่า รอบสามเรียบร้อย ระเบิด ยังยังไล่โจมตีก่อน ระเบิด ยัง <laughs> เขาเปิดก่อน <laughs> เอาไล่มาไล่มา อือหืออาวุธสามดาวด้วย เอามีมีมีละลอก ปั๊มโดนใคร โดนข้างบน อืมระเบิด ไม่ตาย แต่เมทัลข้างล่างน่ะ น่าจะแย่นะครับ ระเบิดไหม อืม ยังยัง ดูเหมือนว่า เมทัลเขาน่าจะใกล้แตกแล้ว เสียดายตรงติดชำนาญบทขยี้แค่หนึ่งชั้นเนี่ยแหละ แต่ไม่เป็นไร หนึ่งหรือสองผมก็ดูไม่ทันนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก ผมอาจจะพูดผิดไปบ้างนะครับ โอ้โหสามร้อยล้าน เอาเรื่อง แปะกี่ชั้นวะเนี่ย ระเบิดไหม ยัง อืม อ่า ชั้นเดียวอยู่ บทขยี้สำหรับกระบอง อะตอมิก แปะชั้นที่สอง อืม แปะ <laughs> ปะแปะปะแปะ แล้วก็มีไล่โจมตีถูกไหมซุยริวไล่โจมตีหนึ่งที จากนั้นอะตอมไล่โจมตีชั้นที่สาม แปะเรียบร้อย ระเบิดได้ พอคิง ulti เสร็จ ระเบิด ยังยัง เขาไล่โจมตีก่อนหนึ่งที ไม่เป็นไร ระเบิด โอ้โห เลือดม่วงหายเกลี้ยง เอ้ยไม่ใช่เลือดม่วง เลือดขาว <laughs> ลาดแล้ว อืมยังยังติดโล่ ติดโล่ โล่หาย นี่เมลสกัดปิด job last shot โอ้โห อย่างเท่ ยี่ต้องใส่เสียงพี่หนุ่มมาหน่อยแล้วปะเนี่ย
พี่หล่อไหมน้อง
<laughs> ประมาณนี้ทีมชำนาญบทขยี้ เดี๋ยวรอแฟด ยู อาร์ มา ไม่รู้เหมือนกันว่าอะตอมยังเหลือบทบาทอะไรให้เล่นมั่ง จะมีดีหน่อยคือได้ช่วยแปะซ้ำเพิ่มกับแฟดอะไรแบบนี้ เออเป็น combo กันเลย หรือไม่ก็อาจจะตัดออกนะครับ ว่ากันอีกที เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้ ดูขำๆไม่มีอะไร คลิปนี้ถอดสมองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ